ใต้แป้นสตอรี่
NBA นะครับได้เริ่มมา 14-15 นัดแล้วนะครับ ซึ่ง Bleacher Report เนี่ยสื่อเจ้าดังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้เกิดการตั้งคำถามให้แต่ละทีมนะครับ ผมไล่อ่านดูแล้วเป็นคำถามที่น่าสนใจ วันนี้จะลองหยิบยกบทความนี้มาเล่าให้ฟังดูนะครับ เริ่มกันที่ทีมแรกเลยนะครับ นั่นคือ Atlanta Hawks Atlanta Hawks เนี่ยเขาอยากให้สังเกตที่บอกดานบอกดานโนวิชปีกตัวเก่งของทีม Atlanta Hawks บอกดานโนวิชเนี่ยใครดูเพย์ออฟปีที่แล้วช่วงเพย์ออฟนะเขาทำแต้มเป็นมือ 2 ของทีมเลยก็ว่าได้ แต่สถิติโดยรวมเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ 3 ของทีมในด้านการทำคะแนน ซึ่งช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยเจ้าตัวยังบาดเจ็บอยู่ แล้วตอนนี้ Atlanta Hawks เล่นได้ดีมาก พวกเขาชนะ 9 แพ้แค่ 5 นัด ซึ่งการมาของเดชอนเต้เมเล่เล่นคู่กับเทรยัง เป็นอะไรที่ลงล็อกมากๆ ตอนนี้เขาเลยเกิดคำถามว่าเมื่อบอกดานโนวิชกลับมาเนี่ยทีมจะปรับจูนเขาไปลงตรงไหน จะใช้เขายังไง ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือบอสตันเซลติกบอสตันเซลติกปีที่แล้วใช้เกมรับพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ พวกเขามีเกมรับที่ดีมากๆ ผลงานของพวกเขาในปีนี้ก็ยังชนะ 11 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ แต่ถ้าเจาะในด้านการเล่นเกมรับเนี่ยปีที่แล้วเป็น top ลีกตอนนี้เกมรับของบอสตันเซลติกเนี่ยตกไปอยู่ที่อันดับที่ 19 ของลีก จะเห็นได้ว่าเกมรับเนี่ยหย่อนยานลง ซึ่งสื่อเขามองว่าเรื่องนี้ยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เดี๋ยวรอโรเบิร์ตวิลเลียมกลับมาก่อน โรเบิร์ตวิลเลียมยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน ถ้ากลับมาจะช่วยซ้อนวงในได้ดี ช่วยสลับตัวประกบได้ ช่วย rebound ได้ ช่วยเล่นเกมวงในได้ แล้วตอนนั้นเนี่ยบอสตันเซลติกน่าจะกลับมาแข็งแกร่งนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือบรุกลินเน็ตบรุกลินเน็ตเขาถามว่าอนาคตของไครีเออร์วิงจะเป็นยังไงต่อไป หลังจากไครีเออร์วิงโดนแบนไปนะครับ ตอนนี้ทีมบรุกลินเน็ตกลับผลงานดีขึ้นมาซะอย่างนั้น ตอนนี้บรุกลินเน็ตชนะ 5 แพ้ 3 ในช่วงที่ไม่มีไครีเออร์วิงถ้ามีไครีเออร์วิงชนะ 2 แพ้ 6 อันนี้มันก็น่าคิดว่าทีมจะต้องทำยังไงกับไครีเออร์วิงต่อ จะให้ไครีเออร์วิงเนี่ยจะโดน trade เลยไหมสิ้นฤดูกาลนี้ หรือปล่อยหมดสัญญา หรือควรยุให้ไครีเออร์วิง retire ซึ่งผลงานแบบภาพรวมนะไม่เจาะลึกว่าเฮ้ยเจอใครคู่แข่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าการมีกับไม่มีเปรียบเทียบแบบตื้นๆเลย เขามองว่าตอนนี้ผลงานในทีมมันดี ทีมจะจัดการยังไงกับอนาคตของไครีเออร์วิงต่อไปนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือชาร์ลอตฮอร์เน็ตชาร์ลอตฮอร์เน็ตเป็นทีมที่ดูดีมีอนาคตมาเรื่อยนะครับ แต่ปีนี้เหมือนปีชงของพวกเขา ผู้เล่นคนเก่งของเขาอย่างไมค์บิเจตก็มีปัญหายังไม่สามารถลงเล่นได้ แล้วก็ดาวรุ่งอย่างเจมส์บุ๊กไนท์ draft มาหวังว่าจะช่วยทีมได้ ก็มีปัญหาเรื่องการขับขี่ ซึ่งตอนนี้ทีมมันเละเทะมาก รวมถึงลาเมโลบอลก็มีอาการบาดเจ็บรบกวน ลงเล่นได้เพียงแค่ 3 นัด ผลงานของชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยชนะ 4 แพ้ 12 สื่อเขามองว่า หรือตอนนี้ชาร์ลอตควรจะแทงทีม เขาอยากให้สังเกตว่าชาร์ลอตต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเข้า play-in ต่อไป หรือจะยอมเป็นทีมแท้งเพื่ออนาคตนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ chicagobulls chicagobulls สิ่งที่เป็นคำถามเนี่ยนั่นคือเมื่อไหร่ลอนโซบอลจะหายจากอาการบาดเจ็บ การขาดหายไปของลอนโซบอลมีผลกระทบต่อทีมมากลอนโซบอลเล่นเกมรับได้ดี run เกมได้ดียิงนอกก็แม่นแล้วด้วยทำให้ตอนนี้บูกระท่อนกระแท่น พวกเขาชนะ 6 แล้วก็แพ้ถึง 9 นัด ตอนนี้นะครับอาการบาดเจ็บของลอนโซบอลเนี่ยมีการอัปเดตออกมาว่า เขามีแนวโน้มที่ดี อาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาเริ่มไปวิ่งจ็อกกิ้งนะ แล้วเป็นที่แบบเป็นอุโมงค์น้ำเพื่อลดการกระแทกเนี่ยลอนโซบอลเริ่มวิ่งได้แล้ว โค้ชบอกว่าเขาคาดหวังว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้เจอลอนโซบอลนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ cleveland คาวาเลีย cleveland คาวาเลียคนที่เขาเกิดคำถามเนี่ยนั่นคือไอแซคโอโคโรไอแซคโอโคโรเป็น small forward คนเก่งของทีม ซึ่งปีที่แล้วช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยอย่าง peak เลย เล่นเกมรับดีมาก ยิง 3 แต้ม field goal ระดับ 51%ซึ่งปีนี้ไอแซคโอโคโรเล่นไป 14 นัด เป็นตัวจริง 3 นัด ผลงานจาก 8-9 คะแนนโดยเฉลี่ยเนี่ยตกลงมาเหลือ 2.7 คะแนนโดยเฉลี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับไอแซคโอคูโรผู้เล่นที่ป้องกันดียิง 3 แต้ม และดูมีอนาคต แต่กลายเป็นว่าการมาของโดโนแวนมิเชล เล่นคู่กับดาเลียสกาแลนและก็เหล่าผู้เล่นวงใน เป็นอะไรที่ลงล็อกมากกว่า เขาอยากให้ถามว่าต่อไปเนี้ยจะทำยังไงกับไอแซคโอโคโรผลงานมันตกอย่างเห็นได้ชัด และอนาคตของเขาเนี่ยยังมีในทีมต่อไปหรือไม่นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือดัลลัสมาวลิกดัลลัสมาวลิกเนี่ยเขาเกิดคำถามเดียวว่าใช้งานลูก้าดอนชิตเยอะไปหรือเปล่า ลูก้าดอนชิตถือบอลมากที่สุดเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเล่นต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 39.1% ซึ่งในประวัติศาสตร์ชาติ NBA นะ คนที่ถือบอลมากกว่าเขาเนี่ยมีแค่ 2 คน นั่นคือรัสเซลเวสต์บรูกร่าง MVP กับเจมส์ฮาร์เดนร่าง MVP ในปี 2018-2019 นอกจากนั้นเนี่ยไม่มีใครครองบอลเยอะเท่าลูก้าดอนชิตมาก่อน ตอนนี้ดัลลัสมาวลิกคนที่ถือบอล run เกมเนี่ยมีแค่ 2 คน ลูก้ากับสเปนเซอร์ดินวิดีเขามองว่าการขาดหายไปของจาเรนบันสันเนี่ยทำให้บอลเนี่ยมันไปกองอยู่ที่ลูก้าเยอะ เขาบอกว่าดัลลัสควรจะหาคนมาช่วยลูก้าจะดีกว่านี้หรือไม่นะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือเดนเวอร์นักเก็ตเดนเวอร์นักเก็ตตอนนี้ไปในทิศทางที่ดี จามาลเมอร์เล่เริ่มจะกลับมาแล้วไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์เริ่มจะกลับมาแล้ว ดูทรงเนี่ยทีมดูดีมีอนาคต เหล่าผู้เล่นตัวสำรองก็ดูคุณภาพดีไม่ว่าจะเป็นบูชบาโบนไฮแลนด์เจฟกิน อะไรก็ดูไม่แย่นัก แต่สิ่งที่มันแย่ที่สุดเนี่ยนั่นคือดีอันเดจอแดนสื่อเขาบอกว่าเหมือนกลวยวางไว้อย่างนั้นนะครับ เหมือนกลวยให้คนเลี้ยงผ่านนะครับสำหรับดีอันเดจอแดนเขามองว่าดีอันเดจอแดนเนี่ยช่วยโจคิดได้น้อยเกินไป ทีมควรปรับเปลี่ยนเซนเตอร์ด่วนหาเซนเตอร์มาเป็นกำลังสำรองอย่างด่วนนะครับ เรื่องต่อมานั่นคือ Detroit Pistons นั่นคือเขาเป็นห่วงเรื่องเคทคันนิงแฮม เคทคันนิงแฮมปีที่แล้วช่วงเริ่มต้นเนี่ยดูยังไม่ค่อยแรงนัก หลังออลสตาร์ไปดีมาก แล้วปีนี้คิดว่าจะระเบิดแตก แต่สุดท้ายแล้วฟอร์มของเคทคันนิงแฮมเนี่ยไม่ต่างจากปีที่แล้วมากนัก เขามี 19.9 คะแนนโดยเฉลี่ย ปีที่แล้วมี 17.4 คะแนนโดยเฉลี่ย การ rebound ปีนี้เป็น 6.2 ครั้ง ปีที่แล้วเป็น 5.5 ครั้ง การ assist 5.6 ครั้ง เป็น 6 ครั้ง จะเห็นได้ว่าสถิติของเคทคันนิงแฮมเนี่ยมันไม่หนีไปเลย มันพัฒนาแค่นิดเดียวนะครับดีทรอยต์พิสตันก็อาจจะอนาคตไม่พุ่งแรงเหมือนที่คาดการไว้นะครับ ตอนนี้ดีทรอยต์พิสตันเกมรับแย่มาก พวกเขาชนะ 3 แล้วก็แพ้ 12 เขาคาดหวังว่าเคสจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Golden State Warriors Golden State Warriors ปัญหาเดียวของพวกเขาเนี่ยนั่นคือเหล่าดาวรุ่งเล่นได้ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ไวส์แมนที่ตอนนี้ทีมส่งไปอยู่ G League เรียบร้อยแล้ว โจนาธานคูมิงกาโมเสสมูดี้ยังไม่สามารถขึ้นมาเล่นได้อย่างลงล็อกนะครับ เขามองว่าถ้าทีมยังปล่อยไว้แบบนี้ เหล่าดาวรุ่งพวกนี้แหละ จะฉุดรั้งสเตฟเฟนเคอรีสเตฟเฟนเคอรีเล่นอยู่ในฟอร์มระดับ MVP แต่ถ้าภาพรวมทีมผลงานไม่ดี การได้รางวัล MVP ของเคอรี่ก็จะเป็นเรื่องยากมากๆ เขามองว่าเรื่องนี้น่าจะต้องคิดกันดีๆ ภายในองค์กร Golden State Warriors นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Houston Rockets Houston Rockets เนี่ยเขากำลังนึกถึงจาบารีสมิธจูเนียร์จาบารีสมิธจูเนียร์เป็น draft ที่พวกเขา draft มาในปีนี้เป็นความคาดหวังของทีม เขาบอกว่าเชื่อเหลือเกินว่าแฟน Rockets จะโกรธเมจิกที่ปาดหน้าเอาเปาโลบานเคโลมาก่อน ซึ่งตอนนี้จาบารีสมิธจูเนียร์เนี่ยเป็นดาวรุ่งที่ไม่เปี้ยงป้างเลย ฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เทียบกับเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบานเคโล ไอวี่ เมอร์เล่ มาทูดิน อะไรเงี้ย ต่างคนแต่ละคน rookie ปีนี้มีแต่แรงๆเท่านั้น เขาเลยเป็นห่วงว่าบางทีเนี่ยจาบารีสมิธจูเนียร์เนี่ยอาจจะเป็น draft แป๊กหรือเปล่านะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือทีมอินเดียนาเพเซอร์อินเดียนาเพเซอร์ตอนนี้ชนะ 6 แพ้ 6 กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่ใช่ทีมระดับ tank team แต่ตอนนี้พวกเขาคาราคาซังอยู่ไมล์เทอร์เนอร์เซนเตอร์ตัวเก่งของเขาเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวพัวพันกับลอสแอนเจลิส clippers และก็มีสื่อตาไวไปเห็นว่าไอ้ผู้จัดการทีมของ lakers เนี่ยก็บินไปเมืองอินเดียนาเขามองว่าบางทีเนี่ยอินเดียนาเพเซอร์จะต้องจัดการอะไรบางอย่าง เคลียร์เรื่องไมล์เทอร์เนอร์ให้มันจบเสียที และตอนนี้สื่อเขามองว่าไมล์เทอร์เนอร์เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ 17.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 8.7 rebound 3.1 บล็อก และก็ก่อนหน้านี้เทอร์เนอร์ชอบเจ็บ ตอนนี้เขาเล่นติดกันมาตลอด 89 นัด อาการบาดเจ็บไม่มี ฟอร์มก็ดี เขามองว่าถ้าจะเทรดราคาจะแรงนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือลอสแอนเจลิส clippers ลอสแอนเจลิส clippers เขาเกิดการตั้งคำถามว่า คุณจะเอายังไงกับคาวายเลโอนาร์ดคาวายเลโอนาร์ดเล่นไป 2 นัดแล้วมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งทีมก็ยังไม่การันตีว่าเขาจะกลับมาลงเล่นเมื่อไหร่ และก็เช้าวันนี้คาวายกลับลงมาเล่นได้ แต่ฟอร์มก็ยังไม่ได้ดีนัก แต่ทีมก็ยังชนะนะครับ เขาบอกว่าทีมต้องตัดสินใจให้ดี จะพักคาวายให้สมบูรณ์ และเก็บไว้เล่นเพย์ออฟหรือจะค่อยๆ ปรับจูนกันไป ถ้าไปรอเพย์ออฟเลยเนี่ย เชื่อว่าคาวายจะจูนกับเพื่อนไม่ได้ เขามองว่าบทบาทหน้าที่อาการบาดเจ็บของคาวายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของสโมสรนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือลอสแอนเจลิส lakers ลอสแอนเจลิส lakers ชนะ 3 แพ้ 10 นะครับ สื่อเขาบอกว่าไม่มีอะไรแย่กว่านี้ไปอีกแล้ว นี่คือ moment ที่แย่ที่สุดละ ทีมก็เหี้ยตัวผู้เล่นก็ไม่ดีนะครับ ซึ่งสิ่งดีทีเดียวของ lakers เนี่ย คือรัสเซลเวสต์บรูกกลับมาเล่นดีได้แล้ว ตอนนี้ lakers ตามพื้นที่เพย์ออฟอยู่ประมาณ 4 เกม ตามพื้นที่เพย์อินอยู่ประมาณ 2.5 เกม พอแพ้ไป 10 เกมเนี่ย จะแทงก็แทงไม่ได้ เพราะสิทธิ์ draft อยู่ที่พีลิแกนเขามองว่าทางเดียวที่ผู้บริหารจะช่วยแฟน lakers ไม่ให้ปวดใจไปมากกว่านี้เนี่ย คือตลาดเปิดในช่วงธันวาเนี่ย เทรดตัวผู้เล่นซะ ให้ทีมมีอนาคตอีกครั้ง คุณภาพแบบนี้มันไม่ได้จริง ๆ นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ นั่นคือทีมเมมฟิสกิลลี่ทีมเมมฟิสกิลลี่เป็นทีมที่เกมรับที่ดี แต่พอในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เขาต้องเสียทริปเปิลเจจาเรนแจ็กสันจูเนียร์นะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บไปพักรักษาตัว ตอนนี้เกมรับของเมมฟิสไม่ดีนัก เขากำลังเป็นห่วงว่าเมื่อทริปเปิลเจกลับมา จะสามารถปรับจูนทีมให้ดีขึ้นได้ไหม จะทำให้เมมฟิสเกมรับได้ดีกว่านี้หรือเปล่า อันนี้คือการตั้งคำถามนะครับ แล้วก็การบาดเจ็บของเขาเนี่ยจะกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขาหรือเปล่า ถ้าทริปเปิลเจกลับมาสูตรเดิมได้เล่นได้ดีเหมือนเดิมเมมฟิสปีนี้น่าดูนะครับเอาละครับนี่คือการตั้งคำถามของทุกทีม คุณคิดว่าคำถามไหนน่าสนใจคำถามไหนที่คุณมีคำตอบ คอมเมนต์บอกกันครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ